ทีมงานไผ่สีทอง เขาขี้ฟ้าเรียบร้อย หายจ๋ำ <laughs> โอ้สุดยอดของลำโต โอ้ยผลเสียงยังบ่สุดครับ สุดยอดของการเดินทาง ดักอย่างเดียวพี่น้องเฮ็ดหยังบ่ได้ รอดักอย่างเดียว เอาแล้ว เห็นเหรอจอยแน่น อาสิโพอ่ะ
ก็ไม่ติดฐานนะครับ
ไฟติดฐาน
ติดฐานประกาศระบบการทำงานผิดพลาด โอ้ย
เขาก็ตาดีแท้
ผ่านแล้วละ
อยู่ใส่
กับควันขาวยังติดมาตลอดโอ้ยทำเขาเลย
ยากแฮะ
ปลายหางนะครับ
<laughs> ยอมคนเห็นไหม
ปลายหางแห้ง
อยู่ใส่
ผ่านแล้วผ่านเลยนะ การทำเวลาตามลงมา
ตกใจ
เลขงามนะครับ
ตกลงมาตกแล้ว
เลขงามขอออกเด้อ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า
ออกเลขงามๆในไหน